สวัสดีครับ เอาใจใส่จาน เอาความอร่อยมาฝากคุณผู้ชมเหมือนเดิม สำหรับวันนี้ผมจะมาทำเมนู ยำกุนเชียง เรามาดูวัตถุดิบกันก่อนนะครับ ผมจะใช้กุนเชียงหมูสองแท่งนะครับ ผักของเราก็จะมีแตงกวา ต้นหอม ขึ้นช่าย มะเขือเทศ มะนาว หอมใหญ่ หอมแดง พริกขี้หนูสดนะครับ ปรุงน้ำยำนะครับ ก็มีน้ำตาลทรายแล้วก็น้ำปลาครับ เรามาเตรียมในส่วนของผักกันก่อนนะครับ แตงกวาผมก็จะหั่นแฉลบนะ อันนี้คุณผู้ชมถนัดหั่นแบบไหนก็ตามสบายเลยนะครับ โอเค แตงกวาผมได้แล้ว หอมแดงนะครับ ซอยบางๆ โอเค ผมใช้แค่นี้พอครับ เดี๋ยวจะ พักไว้ก่อนนะ เสร็จแล้วผมก็จะมีหอมใหญ่นะครับ หอมใหญ่ก็หั่นครึ่ง เราก็ซอยบางๆเหมือนกันครับ หอมใหญ่ใช้ได้ พักไว้ก่อน แล้วผมก็จะมี มะเขือเทศนะครับ มะเขือเทศก็ ใช้ประมาณครึ่งลูกนะครับ ประมาณแค่นี้ มะเขือเทศเนี่ย ผมจะหั่นเป็นลูกเต๋านะ แบบนี้นะครับ โอเค มะเขือเทศได้แล้ว ต่อไปก็เป็นขึ้นช่ายนะครับ ขึ้นช่ายเนี่ยก็จะ ไม่ต้องหั่นเล็กมากนะครับ ประมาณนี้ ขึ้นช่ายได้แล้ว เสร็จแล้วผมก็จะหั่นต้นหอมนะครับ ต้นหอมเนี่ยหั่นเป็นท่อนเลย แล้วเราก็จะพักไว้ก่อนนะครับ โอเค ทีนี้คุณผู้ชมก็ไปทำน้ำยำกันนะครับ เริ่มจาก มะนาวนะ พริกนี่ผมไม่อยากให้เผ็ดมากนะครับ ผมก็จะใช้แค่ประมาณนี้ จะสับหรือว่าจะซอยก็ได้นะครับ โอเค ไปทำกันต่อเลยครับ ในส่วนของน้ำยำนะครับ ผมก็จะใช้น้ำปลาประมาณแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเมนูนี้ผมไม่อยากให้มันเค็มมาก น้ำตาลทราย เสร็จแล้วก็บีบมะนาวนะครับ โอเค มะนาวอีกสักหน่อย ผมอยากได้ความหวานนะครับ จากผักของเราผมก็จะนี่เลย ใส่แตงกวาไปก่อนเลยนะครับ แตงกวามะเขือเทศ ผักพวกนี้จะให้น้ำนะครับ เวลาที่เราคนในน้ำยำเนี่ย เสร็จแล้ว ก็พริก ประมาณนี้นะครับ ก็คนนะครับ เดี๋ยวต้องขอชิมหน่อยนะ อืม ไม่น่าเชื่อครับ รสชาติโอเคเลย เดี๋ยวเรามาทำกุนเชียงกันก่อนนะครับ สำหรับกุนเชียงผมก็จะหั่นแฉลบนะครับ บางๆ ไม่ต้องหนามากนะครับกุนเชียงของเราก็ได้แล้ว เดี๋ยวเราไปทอดกุนเชียงกันก่อนนะครับ ตั้งกระทะเลยนะครับ ใส่น้ำมัน เสร็จแล้วก็เอากุนเชียงของเราลงไปเลยครับ กุนเชียงทอดให้พอหอมๆนะครับ อย่าให้เกรียมมาก เราต้องการความนุ่มจากกุนเชียงนะครับประมาณนี้แหละผมว่าโอเคแล้ว ผมก็จะเอามาพักไว้ก่อนนะครับ ไปเลยเดี๋ยวเราไปทำยำกันเลยครับ กุนเชียงที่ผมทอดเสร็จแล้วเนี่ยสวยมากเลยใช่ไหมครับ ผักของเราก็พร้อมทีนี้เราก็มาคลุกน้ำยำกันเลยครับ ใส่กุนเชียงนะครับ ลงไป คลุกเคล้าโอเค คลุกเคล้านิดหน่อยนะครับ แล้วก็ผักต่างๆนะครับ ทั้งหมดเลย เรียบร้อย ทีนี้นะครับเราก็คลุกเคล้าอีกครั้งหนึ่ง เบาๆเลยนะครับ ผมไม่อยากให้ผักของเราเนี่ยช้ำมาก แต่ว่าก็ต้องเข้าเนื้อกุนเชียงด้วยนะครับ น้ำยำถึงจะอร่อย คุณผู้ชมตักข้าวรอหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวผมเสิร์ฟให้ทานเลยนะครับ เสิร์ฟเลยนะครับ น่าทานมากครับ ทุกอย่างเป็นการผสมผสานที่ลงตัวสุดๆเลย โอเค แล้วผมก็จะขออนุญาตนะครับ ชิมนิดนึง แหมกัดโดนที่พริกพอดีครับ แต่ว่าก็เผ็ดไม่รุนแรงมาก ถือว่ายำกุนเชียงนะครับ รสชาติเนี่ยเปรี้ยวหวานเค็ม เสน่ห์ของอาหารจานนี้คือความลงตัวของรสชาตินะครับ จากน้ำยำ เมื่อคลุกเคล้ากับผักและกุนเชียงทอดเนี่ย ทานแล้วจะได้ความรู้สึกนุ่มนวลในรสชาติ ความหวานและเปรี้ยวของผักอย่างมะเขือเทศและแตงกวา ก็ยิ่งเพิ่ม การรับรสที่สมบูรณ์แบบเลยครับ เคล็ดลับของเมนูนี้คือยำกุนเชียงนะครับ ไม่ควรปรุงรสน้ำยำให้เค็มนะครับ เพราะกุนเชียงมีความเค็มอยู่แล้ว อย่าลืมนะครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ